วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งภาพน่ารักน่ารักในธีมฮาโลวีนกันนะคะ ด้วยแอปแอปเดียวนะคะ นั่นก็คือแอป linecamera ค่ะ กดไปที่แอป linecamera เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดไปที่รูปบ้านนะคะ เพื่อจะเข้าไปปะติดนะคะ กดไปที่ภาพปะติด ก็จะขึ้นหน้าจอสีเขียวแบบนี้นะคะ ให้เราไปเคลียร์หน้าจอสีเขียวนะคะ ให้เป็นกระดาษขาวโล่งๆนะคะ กดไปที่สี่เหลี่ยมด้านซ้ายล่างค่ะ จะได้หน้าจอกระดาษขาวโล่งๆแล้วนะคะ เราต้องการนำรูปที่เราจะใช้นะคะ เข้ามาที่หน้าจอกระดาษขาวนี้ ให้กดไปที่รูปหัวใจค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดไปที่รูปกรรไกรค่ะ เราก็สามารถเลือกภาพในแกลเลอรี่ของเรานะคะ เข้ามาใส่ในหน้าจอขาวๆนี้นะคะ กดไปที่สีเขียวตัวบวกนะคะ เราจะเข้าไปที่แกลเลอรี่ของเรานะคะ เราจะใช้รูปที่เราได้บันทึกไว้นะคะนำมาตกแต่ง อย่างเช่นรูปนี้ค่ะ มีการตัดหน้าจอกว้างขยายได้เลยนะคะ เราจะเลือกที่สี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นกดต่อไปค่ะ รูปที่เราได้มานะคะ ก็จะมีการ confirm อีกครั้งนะคะว่าเราอยากจะให้เป็นมีกรอบไหมนะคะ แล้วก็กรอบดำกรอบเหลืองนะคะ เลื่อนได้ กรอบไม้เลื่อนได้นะคะ ตามใจชอบ เราจะมาที่ไม่มีกรอบนะคะ แล้วเราก็กดโอเคนะคะ ภาพที่เราเลือกนะคะ ก็จะมาที่หน้าจอ คราวนี้นะคะ เราต้องการที่จะให้ภาพอันนี้นะคะ มีสติกเกอร์ตกแต่งแบบไหนนะคะ เราก็เข้าไปสไลด์ดูนะคะ ตรงที่เราเคยโหลดรูปมาไว้ เราก็ไปเลื่อนๆดูนะคะว่าเราเคยโหลดรูปแบบลักษณะในธีมเทศกาลของฮาโลวีนไหมนะคะ ก็จะมีอันนี้นะคะที่เป็นรูปหัวกะโหลก เราสามารถนำรูปหัวกะโหลกนี้นะคะ มาตกแต่งได้ที่ภาพที่เราจะตกแต่ง เดี๋ยวเราจะไปเลือกกรอบกันนะคะ เลือกพื้นหลังนะคะ พื้นหลังก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบเลยนะคะ เราจะเลือกให้ใกล้เคียงกับเทศกาลนะคะ เราก็จะขอเลือกเป็นโทนเข้มๆหน่อยนะคะ แล้วก็รูปที่เราจะนำมาตกแต่งนะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ตะกร้าสีเขียวนะคะว่า มีอะไรให้เรามาตกแต่งเพิ่มได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็จะมีคอลเลกชันปาร์ตี้ผีน้อยน่ารักนะคะ คอลเลกชันนี้นะคะจะฟรี อยู่ในเครื่องแล้วนะคะ เราก็สามารถไปเลื่อนหาดูได้นะคะ อยู่นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ กดไปหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีรูปเกี่ยวกับเทศกาลฮาโลวีนนะคะ ตอนนี้รูปหัวกะโหลกจะเอาออกไปก่อนนะคะ แอนเลือกกรอบมาวางนะคะ ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วรอบๆข้างๆนี้นะคะ ยังโล่งอยู่เราก็สามารถนำสติกเกอร์ในภาพนะคะ มาตกแต่งเพิ่มเติมได้ ไม่ชอบก็กดกากบาททิ้งนะคะ แล้วก็สามารถเลือกมาวางได้ ถ้าเราอยากได้เพิ่มนะคะ เราก็เข้าไปกดซื้อที่ตรงที่เป็นรูปตะกร้าสีเขียวนี่นะคะ เราไปกดซื้อเพิ่มเติมได้ สมมุตินะคะ แอนชอบประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็กดเซฟตรงด้านมุมขวาล่างค่ะ เราไม่มีการแก้ไขอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ให้เรากดโอเคนะคะ พอกดโอเคแล้วนะคะ ภาพก็จะไปอยู่ในที่แกลเลอรี่นะคะ เราไปเช็คภาพที่แกลเลอรี่ได้เลยค่ะ กดไปที่แกลเลอรี่หนึ่งครั้งนะคะ หาคำว่า Line Camera นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ภาพก็จะขึ้นมาใน Line Camera แล้วเราก็สามารถกดแชร์นะคะ รูปนี้ที่เราตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปยังแอปต่างๆนะคะ ที่เราได้เล่นไว้นะคะ อาจจะเป็น Facebook Instagram สามารถแชร์ไปได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ